ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมาน
โอ้แดดร้อนๆแต่สวมหมวกแล้วทำให้หน้าดำทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าใส่เลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าดำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่นะครับหลังปีใหม่กันทุกท่านทุกคนครับ ขอให้ทุกท่านได้สุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจน ไม่ป่วยไม่ไข้ ให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันเยอะๆร่ำรวยเงินตราร่ำรวยเงินทองกันทุกคนขอให้ครอบครัวมีความรักมีความอบอุ่นนะครับทุกๆท่านด้วยเถิดนะครับ ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีจากกระผมนายวิเชียรตามศรีครับ สวนวังยางการเกษตรนะพี่น้องที่เคารพครับ ก็ต้องรายงานให้ทราบแล้วครับว่า หลังปีใหม่มานี้ตั้งแต่ปีใหม่มานะตั้งแต่ปีเก่าเดือนมกราไม่เกี่ยวกันนะครับ ต้นพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดของเรา แดงจัมโบ้อินเดีย วี สามสิบสอง โตโตวันโตคืนใหญ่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  บางต้นแตกใบขนนกแล้วนะครับท่านที่สั่งจองกันเข้ามาบอกว่าอย่าเพิ่งส่งครับผม <laughs> แม่บอกว่าให้วิเชียรดูแลต่อเนื่องก่อน นะดูแลให้หน่อยดูแลให้หน่อยได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดือนนี้แหละไม่เกินปลายเดือนมกราคมเนี่ยต้องส่งกันแล้วนะครับมันใหญ่แล้วนะฮะ แตกใบขนนกกันแล้วหลายต้นเนี่ยนะหลายต้นเอาเป็นว่าท่านที่สั่งจองกันเข้าไว้ โปรดรอคอยเดี๋ยวจะได้จัดส่งให้ท่านส่วนท่านที่ยังลังเลใจอยู่นะ ก็ลองตัดสินใจดู นะครับลองตัดสินใจดูดูก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ วี สามสิบสอง ปีนี้เนี่ยต้นสูงขึ้นมาอีกเป็นลำดับนะท่านผู้ชมนะ นะครับต้นก็สูงขึ้นมานะลูกใหญ่ลูกสวยสีแดงๆสดๆนะเนื้อหนาๆหวานกรอบแบบนี้นี่แหละท่านผู้ชมครับ ยิ่งอายุเขามากขึ้นยิ่งโดกนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเลี้ยงอาหารไหว <laughs> ปรุงอาหารพอโอ้โหจันหนึ่งเนี่ยหนักเข้าไปเนี่ยแปดเก้ากิโลสิบกิโลกว่า ลูกใหญ่ๆนะท่านผู้ชมขนาดนี้แหละนะครับไอ้นี่คือแดงจัมโบ้อินเดีย รู้สรรพคุณเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหม <laughs> และหลายคนบอกว่ารู้แล้ว <laughs> นะครับอ้าว นี่แหละท่านผู้ชม ลูกใหญ่ๆเห็นไหม โอ้โหสี สดใสแบบนี้ลูกใหญ่ๆแบบนี้จัดกันมาเลยนะครับ รู้สรรพคุณเป็นอย่างดี ความหวานความฉ่ำความกรอบความอร่อย เนื้อหนาหนาโอ้ กรอบแบบกรอบเพลินไม่กระด้างขนาดใหญ่เลยนะผู้ชมเห็นไหมฮะ ห้าเซนครึ่งเลยนะ ยาวห้าเซนครึ่งเลยนะ ไม่ธรรมดานะสายพันธุ์นี้เนี่ย นะครับตะลึงวงการอินทผลัมเราไปเลยท่านผู้ชมครับนะครับเนี่ยฮะ ลูกสดๆใหม่ๆนี่หวานกรอบอร่อยกันเลยนะ นะครับตอนนี้ ลูกสวยๆกัน วี สามสิบสอง ผลสดอินทผลัมนะครับ
เอา ได้เห็นผลสดกันแล้ว แล้วบางท่านบางคนบอกว่ามากกว่าเห็นด้วยพี่เชียนได้ชิมมาแล้ว <laughs> สั่งซื้อชิมกันไป นะครับแล้วก็ เมล็ดของเขาเนี่ยท่านก็เอาเพาะขยายพันธุ์เองเลยนะเออขยายพันธุ์เองหากว่าจะส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ยังไม่รู้ที่อยู่ นะครับในการส่งตรวจเนี่ยห้องแลบมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยถามผมเดี๋ยวผมบอกที่อยู่ให้แล้วท่านก็จัดการส่งตรวจเลยนะครับ เอาละท่านผู้ชมที่เคารพครับเอาให้ให้ดูให้ดู ให้ดูให้ชมกัน นะโอ้โหใบเขาใหญ่นะเนี่ยมีหลายท่านก็ส่งข่าวกันบอกว่าเออใบมันใหญ่นะวิเชียรนะ และที่สำคัญไอ้สายพันธุ์นี้มันโตเร็ว โตไวกว่าสายพันธุ์อื่นๆเขาจังเลยผมก็บอกอืมน่าใช่นะครับข้อมูลน่าใช่เลยนะเห็นไหมนี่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  จะแตกใบขนนกแล้วเห็นไหมเนาะนะ จะแตกใบขนนกแล้วหนา นะครับ จะแตกใบขนนกแล้วหนาใบใหญ่เห็นไหม นี่นี่นี่จะแตกใบขนนกแล้วนั่นท่านผู้ชมเห็นไหม นั่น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 ฮะ รุ่นนี้แหละนะครับนะ อดใจรอสักประเดี๋ยวนะ ไม่เกินปลายเดือนนี่แหละส่งให้แล้ว <laughs> ไม่เป็นภาระแล้ว <laughs> ไม่เป็นภาระดูแลต่อให้ท่านไปดูแลกันต่อนะ ยังพอมีเหลืออีกบ้างสักเล็กน้อยแหละในการที่จะแบ่งแบ่งปันกันไปนะครับท่านผู้ชมนะอืมจะพยายามไม่มีการขยับอะไรยังไงอ่าเห็นไหม สวยงามสง่าสวยเลยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ โคนใหญ่โคนอวบต้นใหญ่ต้นอวบเลยใหญ่แล้วนะครับ ผมดูแลไคโตซานไปด้วยนะนะใส่ไคโตซานไปสวยงามเลยนะท่านผู้ชม ต้นของเขาเนี่ยรุ่นนี้ก็ใช้ได้ละสวยงามนะ ท่านที่สนใจก็สั่งกันเข้ามาสั่งจองกันเข้ามาเดี๋ยวก็ ตัดเตรียมไว้ให้ส่งพร้อมกันแหละท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าช้าหน่อยเดี๋ยวราคาปรับขึ้น <laughs> ถ้าสั่งช้าเดี๋ยวราคาปรับนะปรับราคาขึ้นแต่ถ้าหากว่าสั่งไวราคาเดิมนะ เออไม่ได้บีบคั้นไม่ได้บีบคั้น นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เป็นจังหวะและโอกาสของท่านไปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ฮะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่โคนใหญ่สวยงาม อืม แต่ก็หญ้าก็เยอะเหมือนกันแหละ นี่ ถอนหญ้าหลายรอบแล้วเนี่ย นะ ถอนหญ้าออกนี่หลายรอบแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าหญ้าปกคลุมเราไม่สวยเลยท่านผู้ชมนะ หญ้าปกคลุมเราไม่สวยงาม เสียหายเสียหายนะนี่เราก็ต้องถอนหญ้ากันบ่อยๆอ่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่มานี่ประมาณ หกเจ็ด เดือนนี่ถอนหญ้าไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว นะ เพราะว่า ดินที่กระผมสั่งมาเพาะเนี่ยเขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้า <laughs> เมล็ดหญ้ามันเยอะ นะครับ พอมาได้น้ำ พอได้น้ำได้ท่าไปมันก็งอกอ่ะท่านผู้ชมนะเป็นอย่างนั้น พอได้น้ำมาปุ๊บมันก็งอกอ่ะ หญ้านี่เห็นไหมนี่เต็มเลย อย่างนี้แหละท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ คือ การที่ดิน เขามีอาหารอุดมสมบูรณ์แบบนี้มันก็เป็นผลดี ทำให้ต้นพันธุ์อินทผลัมของเราเนี่ย ได้ มีการเจริญเติบโตนะ ไอ้ที่เสียงดังๆนี่คือรถเกี่ยวข้าวท่านผู้ชมนะ เราไม่ได้นัดแนะกัน เขาเกี่ยวข้าวของเขาอยู่ข้างๆนี่แหละ ได้เวลาเกี่ยวเขา แต่เราก็ให้ท่านได้ชม นี่ต้นอินทผลัมนะครับ วี สามสิบสอง ต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆเห็นไหมโคนใหญ่แล้วนะเออ โคนใหญ่โคนใหญ่ต้นใหญ่ให้ท่านได้ดูกันไปนะครับ นะโอ้โหนี่ โอ้ฝุ่นเยอะเลยเนี่ย ผมจะคันไหมเนี่ย เออ นี่นี่นี่เป็นสาเหตุของฝุ่นละอองเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวข้าวเนี่ยนะอ้าว นะครับอาชีพเกษตรนะ นี่ ต้นใหญ่ใบใหญ่ใช่ไหมโอ้โหใบเขานี่นี่ดูสิใบ มาเริ่มเลย นะใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆสายพันธุ์นี้มั่นใจได้ละรสชาติไม่มีฝาด ผมเทียบ ไม่ฝาดตั้งแต่ลูกอ่อนเลยอ่ะ นะ ตั้งแต่ลูกเล็กๆอ่อนๆไม่ฝาดอ่ะโอ้โหยิ้มเลย นะครับเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้น มั่นใจยังไงเอ้าก็ชิมมาอย่างนั้นอ่ะกี่รุ่นแล้วล่ะก็ทุกรุ่นเลยแหละครับ <laughs> และท่านผู้ชมที่ สั่งซื้อไปปลูกกันนะส่งข่าวคราวกันกลับมาก็เป๊ะนะ ไม่มีผิดหวังกันแบบนี้นะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละนะส่วนท่านที่ยังไม่มั่นใจก็รอไปก่อนนะรอไปก่อนรอไปก่อน ให้คนอื่นเขาปลูกกันไปก่อนเรารอทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหาเออ ไม่เป็นไรรออีกหน่อยก็ได้แต่ท่านที่บอกว่าเอาเลยตัดสินใจได้แล้วก็มาเลยนะครับสั่งกันเข้ามา นี่ต้นใหญ่แล้วนะอ่ารุ่นนี้รุ่นนี้ ได้อีกไม่กี่ท่านแหละ ดูแล้วอ่ะ อีกไม่กี่ท่านนะครับ เพราะว่าผมว่า เอาอย่างอย่างช้านะ กุมภาพันธ์เนี่ยแตกใบขนนกพึบพับทั้งหมดแหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงามมากนะครับเขียวปี ใบใหญ่สวยงามนะครับ ต้านทานโรคได้ดีแหละนะเห็นไหม เออที่สำคัญสายพันธุ์นี้ต้านทานโรคได้ดีนะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะให้ท่านได้ดูเห็นไหม ต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับ ในส่วนที่โดน เชื้อโรคเชื้อโรคไปเนี่ยรับรอยจะได้ต้านทาน <laughs> เออ นะครับ ใบใหญ่ขึ้นมาแล้วสวยเลยใบใหม่ขึ้นมาก็แข็งแรงนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลโอ้โห มั่นใจได้สวยจริงๆสวยจริงยอดยิงของพี่ฮะดูสิใบใหญ่ปึ๊บปับปึ๊บปับ นะเอาละนะครับให้ชมกันให้เห็นการรายงานให้ทราบว่า โตกันขนาดไหนใหญ่มาขนาดนี้นะโอ้ เอาเหยียบอะไรไปเอา เออสดๆแบบนี้นะนะถ่ายแบบนี้อย่าใช้เทคนิคมากในการถ่ายทำเดี๋ยวจะเป็นการหลอกลวง <laughs> เอาของจริงของเนี่ยให้เห็นนะ อ้าวเดี๋ยวไปชมดูนะนี่แตกใบขนนกแล้วเห็นไหมเนาะนั่นน่ะแตกใบขนนกแล้ว แตกใบขนนกแล้วนะจ๊ะ นะครับ นี่ฮะแตกใบขนนกกันแล้วนั่นสวยงาม นะต้นใหญ่ต้นอวบแตกใบขนนกนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะ ให้ท่านได้ดูนะครับหวังว่าคง <coughs> ไม่เวียนหัวนะครับ เออทำกล้องดึงกล้องไปแบบนี้ นะต้นใหญ่กัน นะ เห็นไหมใบใหญ่ต้นใหญ่กันขนาดนี้เนี่ย นี่แหละ สายพันธุ์เขาเด็ดจริงเด็ดจริงนะ เด็ดจริงๆแหละนะครับสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะครับ วี สามสิบสอง เอาท่านผู้ชมครับ สนใจก็รีบสั่งจองกันนะช้าก็จะหมดแหละรุ่นนี้นะรอไปอีกนานช้าก็อืมมันช้ากว่าคนอื่นเขาอย่ารอเลยนะอย่ารออย่ารอนะจ๊ะ <laughs> เอาท่านผู้ชมสนใจสั่งผมมา เดี๋ยวจะได้ดำเนินการเข้า สู่กติกาของเรานะครับจัดส่งไปปลายเดือนเนี่ยจัดส่งแล้วนะ จะได้รับของกันไป แต่ถ้าหากว่าสั่งช้าราคาจะเปลี่ยน นะเพราะว่าดูสวยขึ้นมาเยอะนะครับราคาจะเปลี่ยนนะแต่ว่าตอนนี้ราคาเดิมราคาเดิมนะครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบ ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย จากยอดเขาสูงเสียดฟ้าพนาไพรชายป่าน่าชม ทิวทัศน์แมกไม้สายลม ชื่นชมธรรมชาติเพลินตา ชายหาดทะเลเม็ดทราย ล่องแก่งน้อยใหญ่ไฟหา พักผ่อนสุขสมอุรา เรามาเที่ยวไทยด้วยกัน
วัดวาอารามงามล้ำสถาปัตยกรรมวิไลช่ำชื่นวิวสวยน้ำใสมรดกของไทยมากครันรอยยิ้มที่ยังลือนามคือยิ้มสยามเรานั้น
เมืองไทยดุจแดนสวรรค์เชิญท่องเที่ยวกันเพลินใจ ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์สไตล์เดิม เวลาที่เราบันทึกคลิปนะประชาสัมพันธ์อยู่ในสวนเราเนี่ยเราก็จะต้องประกอบด้วยเสียงเอฟเฟกต์ธรรมชาตินะครับช่วยขับกล่อมบรรเลงบรรยากาศให้มีความสบายอกสบายใจสบายหูมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเสียงนกร้อง <laughs> นะครับ นกเขาเยอะนกเขาเยอะนะในบางครั้งบางทีบางวันก็เห็นมีคนเขาแอบมาต่อนกอยู่เหมือนกันก็สงสาร เวลามันมีรังมีลูกมันอะไรประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับบรรยากาศของคนชาวสวนนะครับแต่ก็ทำหลายอย่างนะเพื่อให้ชีวิตนั้นได้ไม่มีเวลาว่างนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้มันปลายปีแล้วสิท่านผู้ชมส่งท้ายปีเก่ากัน ส่งท้ายปีเก่าในในช่วงนี้ไม่กี่วันที่จะเหลือนี้ และผมก็เหลือต้น อินทผลัมตัวเมียนี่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 ที่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ผมนำขึ้นมาพักไว้เป็นที่เรียบร้อยไม่มีการเหี่ยวไม่มีการเฉา พร้อมจัดส่งให้ท่านแล้วนั่นก็คืออัมเอสดาฮานนะอัมเอสดาฮานประกอบด้วยมีอยู่ไม่เยอะยี่สิบกว่าต้นเองนะยี่สิบกว่าต้นเอง เดี๋ยวก่อนจะไปฟังโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าของกระผม ผมให้ท่านผู้ชมไปดูผลผลิตของเราก่อนนะลักษณะลูกเป็นอย่างไรรสชาติอย่างไรเออรสชาติท่านอาจจะไม่รู้นะครับผมนี่รู้แก่ใจว่าอร่อยหรือไม่อร่อยบอกท่านไปนะครับ ไปดูก่อนว่าสีสันเป็นอย่างไรบ้างอัมเอสดาฮานนะครับรุ่นพัฒนาการของเราท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เคารพครับ สุดยอดสายพันธุ์อินทผลัมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะท่านผู้ชมนะ สีออกชมพูโอรสของเรานี่เข้มกว่าใคร <laughs> สีเข้มกว่าเขาเลยนะ นะสีเข้มชมพูโอรสสวยงามนะครับเนื้อหนาหวานฉ่ำกรอบอร่อยทานแล้วติดใจนะผู้ชมนะครับเราพัฒนากันขึ้นมาได้สายพันธุ์ดีๆเด็ดๆแบบนี้อัมเอสดาฮานนะผู้ชม อินทผลัมสายพันธุ์อาเมดดาฮานนี่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดของอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์หนึ่งเลยนะผู้ชม ความหวานของเขาเนี่ยเป็นความหวานสดชื่นหวานละมุนละไม หวานละมุนละไมหวานกลมกล่อมนะครับยิ่งทานยิ่งเพลินอ่ะเนี่ยใครได้ทานแล้วเพลินเลยไม่มีวางไม่มีวางนะครับท่านผู้ชมนะ เออนะครับ เวลาทานไปเนี่ยมันจะเกิดความหวานนุ่มๆแล้วที่สำคัญถ้าหากว่าเราเก็บไว้จนสุกอ่ะเก็บไว้จนสุกนี่อร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับ นะเราแกะเปลือกเขาเนี่ยเปลือกเขาแกะได้เลยลอกออกจากเนื้อนะครับก็จะหวาน
ผมในระหว่างนี้ผมจะไม่ใส่บาร์ใส่เบอร์โทรเลยนะให้ท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับ นี่คือขนาดความยาวของเขา อัมเอสดาฮานนะครับนี่รุ่นพัฒนาปรับปรุงของเรานะท่านผู้ชมนะ สี่เซนติเมตร นะครับ สี่เซนติเมตรเห็นไหม นี่ลูกขนาดสี่เซนติเมตรนะสีสวยเลยนะมาท่านผู้ชม <laughs> เห็นสีแล้วมันน่ากินจากเชียนเลยเออนั่นแหละ มันต้องสีสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ความยาวสี่เซนติเมตร ส่วนความอ้วนล่ะนี่นี่นี่ความอ้วนความอ้วนที่เท่าไหร่ อ้วนเท่าไรอ้วนเท่าไหร่โอ้มีเครื่องมือแล้ว ความอ้วนเอาความอ้วนนะ ความอ้วนให้เห็น ความอ้วน ความอ้วนความอ้วนนี่วัดความอ้วนให้เห็น ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งนะ อ้วนสองเซนครึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้วนสองเซนครึ่งความยาวนั้นก็นู่นเลย ความยาวก็นู่นเลยสี่เซนติเมตรนะครับ
เอาละท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านได้เห็นผลของอินทผลัมสายพันธุ์อาเมดดาฮานของเราไปแล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นของเราเราไม่ใช่ของผมคนเดียวแล้วหลายท่านได้ไปนะจับจองเป็นเจ้าของกันไปไปเลี้ยงไปดูเป็นที่เรียบร้อยเอ้า ผมจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีปีนี้ท่านผู้ชมนะไหนๆก็ไหนๆมีอยู่ประมาณนี้นะ ราคา ราคาเดิมสิเออไม่ปรับราคาเดิมไม่ปรับแต่ ผมจะจัดโปรโมชั่นให้ท่านพิเศษหมดแล้วหมดเลยนะท่านผู้ชมนะมีไม่เยอะมีไม่เยอะหมดแล้วหมดเลยเฉพาะชุดนี้เท่านั้นหมดชุดนี้ก็ว่าไปตามปกติของเรา ส่งท้ายปีเก่าของเราไปนะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบกว่าต้นยี่สิบกว่าต้นนะครับท่านผู้ชมครับเอาว่าอย่างนี้ก็ สองต้นนะแถมหนึ่งต้นฟรีค่าส่ง <laughs> ส่งท้ายปีเก่าดูขนาดต้นเก่าว่าสูงขนาดไหนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูต้นกัน
เอาละนี่แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ต้นกล้าอินทผลัมเนี่ยอันนี้ปีครึ่งไปแล้วนะ ปีครึ่งยาวไปเลยนะท่านผู้ชมนะปีครึ่งยาวไปเลยเนี่ยต้นเขาแตกหนงแตกหนามเป็นที่เรียบร้อยผมนำขึ้นมาพักไว้ หลังจากตรวจ ดี เอ็น เอ รู้ว่าเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียเรียบร้อย นะต้นนี้คือต้นตัวเมียนะท่านผู้ชมนะ อ้าวไอ้นี่ยังแขกไม่ได้รับเชิญเดินผ่านหน้ากล้องแม่
<laughs> เฮ้ย เอาเอาเอาปล่อยมันไปท่านผู้ชมปล่อยมันไปอย่ายุ่งกับมันนะเอามาอย่างนี้ท่านผู้ชม นี่ สายพันธุ์อินทผลัมอัมเอสดาฮานของเราท่านผู้ชมครับนะ จัดโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าท่านไปเลยสองต้นแถมหนึ่งต้น ตัวเมียสองต้นแถมหนึ่งต้นไปเลยไม่เพิ่มราคาฟรีค่าส่ง <laughs> เอาสิเอาสิท่านผู้ชม น่ะไม่ต้องกลัวตายแล้วเพราะว่าอะไร นำขึ้นมาพักเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่นี่นี่ผมนำต้นขึ้นมาพักนะพักเนี่ยรากเขาตัดอะไรเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ รากของเขา อยู่คงที่หาอาหารกินอยู่ในถุงนะครับ หาอาหารกินอยู่ในถุงที่ออกมาจากนอกถุงเล็กน้อยไม่มีปัญหาอะไร เราสามารถขยับขยายเคลื่อนย้ายส่งให้ท่านได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เออและที่สำคัญนี่ผม ผมมัดไว้ท่านผู้ชม <laughs> มัดนะทำราวไม้ประคับประคองกันไว้ ไม่ให้ล้มไม่ให้ล้มเราจะต้องไม่ล้มใช่ไหม <laughs> ไม่ล้มไม่ล้ม นี่ฮะท่านผู้ชมนะ แตกหนามแตกอะไรที่เรียบร้อยโคนใหญ่โคนอวบ เหลืออย่างเดียว นะเหลืออย่างเดียวคือท่าน นำไปลงปลูกซะนะท่านผู้ชมนะ ท่านนำไปลงปลูกแล้วก็เออพุ่งอย่างเดียวเลยโตอย่างเดียว นะ ผมให้เวลาท่านช้าที่สุดที่จะออกลูกนะ ปีครึ่ง จากนี้ไป ช้าสุด เพราะว่าเดี๋ยวนำไปลงปลูกไปแล้วเนี่ยนะนำไปลงปลูกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพุ่งมาก พุ่งหมายถึงโตโตโตนะซัดเลยซัดเลยนะ นี่คนใหญ่คนอวบ คนใหญ่คนอวบแต่ว่าผม มัดไว้มัดไว้เออมัดต้นไว้ไม่ให้ล้มนะครับ มัดต้นไว้ไม่ให้ล้มเนี่ยนะท่านผู้ชมนะไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นแน่แท้ จัดของดีให้ท่านไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเพราะอะไร เพราะว่าส่งท้ายปีเก่า <laughs> เออบางท่านบางคนบอกว่าเอ้านี่ก็ส่งอะไรเออนะเราอยากจะลดราคา นะครับ นี่บางท่านบางคนบอกว่าแม่เก็บเงินมาตั้งนานก็อยากได้อยู่แล้วนะครับก็เลยจัดโปรโมชั่นให้ท่านไปเลยนะสองต้นแถมหนึ่งต้นนะตัวเมียนะครับ อ่าผมมั่นใจ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากห้องปฏิบัติการนะนักวิชาการด้านพัน พันธุกรรมพืชนะครับของมันมีภาควิชาเขาอยู่อะมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับใช้บริการกันมาและที่สำคัญตอนนี้เนี่ย ทาง คณะนักวิจัยเนี่ย เขาสั่งซื้อ เคมีนะครับน้ำยาน้ำยา สำหรับการตรวจจำแนกแยกเพศดู ดี เอ็น เอ เนี่ยนะ ราคาแพงนะครับของราคาแพงมันดีธรรมดาท่านผู้ชมนะ <laughs> ถ้าของดีต้องราคาแพงเออใช่ป่ะ ของดีต้องราคาแพงนะครับ นะของดีราคาแพงว่าอย่างนั้นนะก็เลยทำให้ความแม่นยำเที่ยงตรงนะสูงเลยทีเดียวเชียวละนะครับท่านผู้ชมนะครับนะก็จะมีคือผมเฉลี่ยกันไปมีต้นที่อยู่ ต้นอยู่ในกระถางก็มีนะท่านผู้ชมนะในกระถางอยู่ห้าต้นด้วยกันนะครับแต่ว่าทรงต้นของเขาเนี่ย บางต้นเนี่ยอาจจะแลดูไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่ายอดของเขาเนี่ย นะ ยอดของเขาเนี่ยแทงขึ้นมา งอกขึ้นมาเรียบร้อยผมมั่นใจในเรื่องของอาการเจริญเติบโตแล้วจัดส่งให้ท่านได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะ ไม่มีใบแห้งแล้วนะสบายใจยอดขึ้นยอดขึ้นรากงอกรากงอกอืมรากงอกไม่ใช่งานงอก รากงอกเนี่ยนะท่านผู้ชมนะอัมเอสดาหารอัมเอสดาหารสายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆสีชมพูโอรส หวานกรอบอร่อยนะ เราเนี่ยพัฒนาสายพันธุ์ นะครับของพัฒนาขึ้นต้องดีกว่าเก่า เห็นไหมล่ะพัฒนาขึ้นต้องดีกว่าเก่าส่วนต้นที่สูงกว่าเขามากๆใบสูงกว่าเขามากๆเนี่ยเวลาส่งเนี่ยมันล้นนะ มันล้นถัง ขออภัยล้นลัง ต้องตัดใบนะทำใจนะท่านผู้ชมนะผมต้องตัดใบที่มันยาวเกินน่ะมีมีอยู่ มีอยู่สองต้นน่ะนะครับนอกนั้นเฉลี่ยเท่ากันหมดนะครับ ที่สำคัญก็คือ อายอดนะ นะครับ ใบกลางของเขาเนี่ยงอกเป็นที่เรียบร้อยแทงออกมาสบายใจได้ไม่มีปัญหาแล้วเอาละท่านผู้ชมครับ ช้าหมดอดไปเลยนะท่านผู้ชมนะผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนี้ให้ท่านส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีนี้ อัมเอสดาฮานนะครับ อัมเอสดาฮานรับไปเลยสองต้นแถมหนึ่งต้นตัวเมียหมดแล้วหมดเลยนะท่านผู้ชมนะอย่าช้าเพราะว่ามีอยู่แค่ เจ๊กหนอซาไม่ใช่สอง สี่ หก แปด สิบ ยี่สิบกว่าต้นยี่สิบกว่าต้นนะครับ ก็แปลว่า ถ้าหากว่าท่านสั่งบางคนเอาเอาสี่ต้น สี่ต้นท่านได้แถมสองต้นเป็นหกต้น นะครับในราคาสี่ต้น <laughs> เอาไปนะ นะครับฟรีจะส่งนะผู้ชมครับฟรีจะส่งรับกันไปเลย
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบ